มายืนเพื่อ ว่าเป็นวันครบรอบนะ ผมอยากให้มีความรู้สึกว่า วันนี้เนี่ย เป็นวันของพวกเรา คือก่อตั้ง บ้านที่สองของเรา ถ้าไม่ไม่มีบ้านหลังนี้ ผมว่า เราคงไม่มี อนาคต จนมาถึงวันนี้
คุณค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพนักงานที่นี่น่ารักมากนะคะฟันธงค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ข่าวสังคมธุรกิจสื่อสารพบกับผม Pattana Pissorah ครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา บริษัท ทีโอที จำกัดมหาชน จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองวันครบรอบการก่อตั้งองค์กร 61 ปี บริษัท ทีโอที จำกัดมหาชน จัดกิจกรรมในวันครบรอบ 61 ปี การก่อตั้งองค์กร ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมกันทั่วประเทศ ทีโอที สำนักงานเพลินจิต นายเดชพร ด่านพิทักษ์กุล รักษาการผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ สำนักขายและบริการลูกค้านครหลวงที่หนึ่ง นายประยุทธ์บุญญาสิริ ผู้จัดการฝ่ายขายและบริการลูกค้านครหลวงที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นายสมบัติสุนทรบัณฑิต ผู้จัดการฝ่ายขายและบริการลูกค้านครหลวงที่ หนึ่งจุดสอง พร้อมคณะผู้บริหารของ ทีโอที และพนักงานในสังกัด ร่วมพิธีสักการะท่านท้าวมหาพรหม บริเวณด้านหน้าสำนักงาน ทีโอที เพลินจิต นายเดชพรด่านพิทักษ์กุล ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน วันคล้ายวันสถาปนา ทีโอที ครบรอบ 61 ปี ได้กล่าวถึงความเป็นมา และแนวทางการดำเนินงานในอนาคต ทั้งนี้เพื่อให้บริการที่ดีต่อลูกค้าและประชาชน อันส่งผลให้ ทีโอที เจริญรุ่งเรืองและมั่นคงตลอดไป
มายืนเพื่อ ว่าเป็นวันครบรอบนะ ผมอยากให้มีความรู้สึกว่า วันนี้เนี่ย เป็นวันของพวกเรา คือก่อตั้ง บ้านที่สองของเรา ถ้าไม่ไม่มีบ้านหลังนี้ ผมว่า เราคงไม่มีอนาคต จนมาถึงวันนี้ แล้วผมอยากให้บ้านหลังนี้เนี่ย เป็นอนาคตของพวกเรานะครับ เขาบอกว่าความรักเนี่ย รักด้วย รูปด้วยเงิน หรือรักอย่างอื่นเนี่ยสักวันหนึ่งมันอาจจะหมดไป แต่รักในหน้าที่ ผมคิดว่าพวกเราตื่นมาเนี่ยเรามีหน้าที่ของตัวเอง ถ้ามันมีหน้าที่ยังคงอยู่ ถ้าเรารักในหน้าที่ มันก็จะไม่มีวันหมดไป เราทุกคนคงทราบนะวันนี้เราทุกวันเรามีหน้าที่ ต้องรักษาองค์กร ก็หวังว่าพวกเราคงจะช่วยกันรักษาองค์กรนี้ ให้ถึงปีหน้าและปีต่อๆไป ก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่มาช่วยร่วมงานนะครับ อย่างน้อยๆปีนี้ ก็ขอให้ไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะที่เราวันนี้มาช่วยกันไหว้ ให้คุ้มครองเราเนี่ย ให้ประสบความสำเร็จ และผ่านผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆ ก็ขอขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ
และหลังจากนั้นนายเดชพรด่านพิทักษ์กุลและคณะผู้บริหารของ ที โอ ที ได้ปล่อยขบวนรถเพื่อออกทำกิจกรรมในวันสำคัญวันนี้ในบริเวณพื้นที่ถนนเพลินจิตถนนราชดำริถนนเพชรบุรีตัดใหม่ถนนสุขุมวิท และในเขตพื้นที่รับผิดชอบ พนักงาน ที โอ ที เพลินจิตทุกหน่วยงานได้พร้อมใจกันร่วมทำกิจกรรมโดยการทำความสะอาดตู้โทรศัพท์สาธารณะบริเวณถนนเพลินจิตถนนสุขุมวิทถนนราชดำริถนนเพชรบุรีตัดใหม่ และบริเวณแยกประตูน้ำ กิจกรรมของ ที โอ ที ที่จัดขึ้นในวันนี้นอกจากออกทำความสะอาดตู้โทรศัพท์สาธารณะแล้วยังมีพนักงานบางส่วนได้ออกบูธประชาสัมพันธ์บริการของ ที โอ ที โดยการออกโปรโมชั่นพิเศษให้แก่ลูกค้าและประชาชนทั่วไปที่สนใจในการใช้บริการของ ที โอ ที ในวันพิเศษวันนี้
ที โอ ที สวัสดีค่ะ เนื่องในวันนี้เป็นวันครบรอบสถาปนา ขึ้นปีที่ หกสิบเอ็ด ของบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน ศูนย์บริการลูกค้า ที โอ ที สาขาอโศกดินแดง ส่วนบริการลูกค้านครหลวงที่ หนึ่งจุดสองจุดสอง ได้จัดกิจกรรมเซอร์ไพรส์ สองพันสิบห้า ในวันนี้เป็นวันพิเศษจริงๆที่ทางศูนย์บริการได้จัดบริให้บริการ เอฟ ที ที เอ็กซ์ ในราคาพิเศษสุดในก้าวใหม่ของบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่ง หกสิบเอ็ด ปีนี้คือการ moving forward to digital group life ซึ่งจะเน้นให้ภาครัฐและประชาชนได้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเร็วขึ้น ซึ่งในวันนี้ศูนย์บริการลูกค้าสาขาอโศกดินแดง ได้ไปจัดกิจกรรมออกบูธส่งเสริมการขายที่บ้านพักกองดุริยางค์ทหารบกถนนวิภาวดีรังสิตค่ะ วันนี้มาทำอะไรบ้างคะ
มาชำระค่าโทรค่ะ
ปกติมาบ่อยไหมคะ
มาทุกรอบเลยทุกเดือนค่ะ
บริการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเคอะค่ะ ค่ะ ก็ก็ถูกใจก็เลยมาบ่อยใกล้บ้านด้วย ค่ะ
ก็ยังไงก็ขอขอบพระคุณนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะใช้บริการของ ที โอ ที ตลอดไปค่ะ
อ๋อค่ะแน่นอนค่ะใช้ทั้งอินเทอร์เน็ตด้วยแล้วก็ใช้โทรด้วยค่ะค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพนักงานที่นี่น่ารักมากนะคะฟันธงค่ะ
อ่า
กิจกรรมดีๆและโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้ ที โอ ที จะจัดขึ้นทุกๆปีในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสถาปนาของ ที โอ ที นั่นเองครับ
เอากี่ใบดียี่สิบกี่ใบอ้าวใครมีใครมีแบงค์ยี่สิบห้าใบในตัวโชว์เลยค่ะเดี๋ยวนี้เลยค่ะรับของพรีเมียมไปเลยนะคะรวบรวมก็ได้ค่ะมีแบงค์ยี่สิบไม่ห้าแล้วค่ะมีมากกว่าห้าค่ะขอบคุณมากค่ะนะคะขอบคุณมากที่ร่วมกิจกรรมดีๆของ ที โอ ที ในวันนี้นะคะ
ข่าวสังคมธุรกิจสื่อสารวันนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ พบกับผม Pattana Pissorah ได้ใหม่ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สามปีหกสิบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวค่ะ อายุไม่เกี่ยวค่ะพิธีกรนี่อีกสามปีก็เลขหกแล้วค่ะนะคะอันนี้เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องปลอมนะคะของแท้ของจริงเลยนะคะเพราะฉะนั้นดูก่อนค่ะยิ่งแก่ยิ่งเก๋าค่ะยิ่งยิ่งยิ่งแก่ยิ่งเก๋านะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะยิ่งแก่ยิ่งเก๋าเหมือนกับ ที โอ ที ของเราค่ะที่ครบรอบมาแล้วหกสิบเอ็ดปีนะคะนะคะ